สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะ พามาตำกระเทียมเก็บไว้ ให้ได้กินนานๆครับผม ถ้าเราซื้อกระเทียมมาเยอะเราแขวนไว้มันจะเหี่ยวแล้วมันจะกรอบ มันจะเปาะ เนื้อมันจะหายเนาะ เราก็มีวิธีเก็บง่ายๆด้วยการปอกเปลือกให้หมดเราก็ตำ ตำให้มันละเอียดเสร็จเราก็ใส่ถุงแช่ห้องฟิตไว้ ตอนนี้ก็เริ่ม จะได้ที่แล้วเนาะเราก็ตำไปเรื่อยสักพักนึง อาจจะเมื่อยแขนหน่อยเด้อเพื่อนๆตำไปโจ๊ะๆๆนี่แหละเรื่อยๆเราก็ดูเอาว่าเราจะชอบแบบไหนดูเอาครับ ชอบแบบขนาดนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาละเอียดกว่านี้ก็ดีแล้วแต่ชอบเนาะความชอบส่วนบุคคล แต่ผมอยากได้ละเอียดกว่านี้เวลาเราใส่ในหม้อแกงไปปุ๊บ มันจะไม่ค่อยเป็นเม็ด มันจะละลายไปในน้ำเลยนะ เดี๋ยวผมจะตำเพิ่มอีกนิดนึงนะ ใส่พอประมาณเราก็ทำเป็นแบนๆอย่างนี้เนาะ เวลาเราแช่ห้องฟิตปุ๊บมันจะแข็ง เวลาเราทำกับข้าวเราก็จับหักเลยเนาะเราจับหักแบบนี้ประมาณ หักหักแบบนี้เลย หักไปก็อยู่ประมาณนี้เราก็ทำใส่กับข้าวได้